เพื่อนๆสามารถติดตามพูดคุยหรือสอบถามรายละเอียดต่างๆ Request ตอนต่อไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เจ โอ โอ เค เค ยู ไอ มินิ โฟร์ วีล ไดรฟ์ สวัสดีครับ Jookkui Mini โฟร์ Wheel มาพบกับท่านอีกแล้วครับ วันนี้ได้รับพัสดุจาก Hooriyeah Mini โฟร์ Wheel ครับ สนับสนุนโดย Hooriyeah Mini โฟร์ Wheel Drive Shop ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ไลน์ ไอ ดี Ben S O B O H O การเดินทางมายังที่ร้านมาจากสามแยกพระประแดง ผ่านท่าน้ำพระประแดงเลี้ยวซ้าย ไปสะพานข้ามแม่น้ำลัดโพ ผ่านโรงงานเบทาโกและสนาม Hooriyeah Mini โฟร์ Wheel จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ โทรสอบถามเส้นทางได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง หรือที่ ไลน์ ไอ ดี Ben S O B O H O บรรยากาศการเล่นอย่างสนุกสนาน และมีบรรยากาศการแข่งขันที่เป็นกันเองอย่างสุดๆ มาร่วมสนุกสนานกับพวกเราได้ที่ Hooriyeah Mini โฟร์ Wheel Drive Shop รางวัลนั้นกำลังรอเพื่อนๆอยู่ รีบมาคว้ากันไปนะครับ สามารถมาดูของที่หน้าร้านตัวอย่างรถแต่งที่สวยงาม สามารถสั่งซื้อสินค้าหรือสั่งจองล่วงหน้าได้หลายช่องทาง ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม Hooriyeah Mini โฟร์ Wheel Drive Shop ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ไลน์ ไอ ดี Ben S O B O H O พิเศษสำหรับผู้ชม Jookkui Mini โฟร์ Wheel เพียงท่านซื้อรถกล่องที่ร้าน Hooriyeah Mini โฟร์ Wheel แล้วบอกว่าชมรายการ Jookkui Mini โฟร์ Wheel มา ทางร้าน Hooriyeah Mini โฟร์ Wheel ยินดีแถมมอเตอร์ torque จูนให้ ถ้าท่านซื้อรถที่ใช้มอเตอร์หัวเดียวก็จะแถม torque จูนหัวเดียว ถ้าท่านซื้อรถที่ใช้มอเตอร์สองหัว ทางร้านก็จะแถม torque จูนสองหัวให้ สำหรับ ห้า ท่านแรกเท่านั้น รายชื่อทั้ง ห้า ท่านจะถูกประกาศไว้ที่หน้า Facebook Hooriyeah Mini โฟร์ Wheel Drive Shop ของดีอย่างนี้มีจำกัดรีบๆกันนะครับทุกคน กล่องพัสดุแข็งแรงดีมากครับ ไม่มีบุบ ไม่มีกระแทกเสียหายอะไรเลย อ่า อ่าครับผม อันนี้ครับเป็น Slash Reaper Clear Orange Body ครับผม ฮะเป็นน้อง น้องคันล่าสุดในตระกูล Slash Reaper กับ เอ่อ Rising Edge ครับผม อันนี้เป็น สีส้มครับ มีเทปติดมา ครับ รหัสครับผม เก้าห้าสองหนึ่งเก้าโฟกัสนิดนึงอ่าเก้าห้าสองหนึ่งเก้าครับผม อ่า ยางครับยางสีส้ม ล้อครับ เป็นหกก้าน เป็น พี พี ครับผม บอดี้ครับ ส้มใส Slash Reaper ส้มใส ครับ ก็โครงจะเป็น วี เอส สีขาว โครง วี เอส ตัวนี้ไม่ได้เขียนไว้ว่าเป็นอะไรนะครับ ไม่ได้เขียนไว้ว่าเป็นอะไร ก็ตัวประกบก็สีขาว ตัวประกบก็ไม่ได้เขียนเหมือนกันว่าเป็นอะไร ก็ มอเตอร์ฮะ แล้วก็เฟือง เฟืองให้เป็น สีแดงมา สีแดง อ่า สี่จุดสองต่อหนึ่ง ครับ แล้วก็มี ใบอะไรไม่รู้ ครับ แล้วก็ อ่า หาง วี เอส สติกเกอร์เป็นออกเมทัลลิกครับผม อ่า Slash Reaper ครับ แล้วก็มี ใบประกอบ คู่มือการประกอบ ถามว่า Slash Reaper คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่ใน ในชุด อยากจะ อยากจะเก็บให้ครบนะฮะ ถ้าอยากจะเก็บให้ครบนะครับ เอ่อ ถ้าอยากจะเก็บให้ครบนะครับ ตัว Slash Reaper เนี่ย เขาจะมีตัวแรกที่ออกมาฮะ เข้าใจว่าตัวนี้น่าจะออกมาตัวแรก Rising Edge ครับผม นี่ไปซื้อที่ญี่ปุ่นมา แปดร้อยสามสิบ เยน ซื้อมาสองปีครับ Rising Edge สีขาวรหัส หนึ่งแปดหกสามสาม อ่า Rising Edge แล้วถามว่ามันเกี่ยวกับ Slash Reaper ยังไง ตัวนี้ Slash Reaper ธรรมดาครับ ซื้อญี่ปุ่นมาเหมือนกัน แปดร้อย เยน ถูกกว่า สามสิบ เยน ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ตัวธรรมดา รหัส หนึ่งแปดศูนย์หกหก ห่อพลาสติกไว้แล้ว <laughs> ฮะคือมันคู่กันนะครับ เป็น Rising Edge กับ Slash Reaper Rising Edge ตัวนี้จะเป็นโครง เอ็ม เอส Pro ครับ ส่วน Slash Reaper จะเป็นโครง วี เอส โครง วี เอส สีสีดำ ถ้าเข้าใจไม่ผิดรู้สึกจะเป็นการ์ตูนเรื่องเดียวกันนะครับ การ์ตูน การ์ตูนอะไรสักอย่างผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเป็นเกี่ยวกับหุ่นยนต์อะไรเงี้ยครับ เหมือนอีวานอะไรงี้มั้งผมก็ไม่แน่ใจฮะ อ่ะ ก็จะมี Rising Edge กับ Slash Reaper เสร็จปุ๊บ นี่คือคู่แรกใช่ไหมฮะ คู่สองครับ เขาจะออกมา นี่ฮะ Rising Edge Black Special ฮะ จะเป็นตัวสีดำรหัส เก้าสี่แปดเก้าแปด นี่ที่ว่าคนก็หากันอยู่เยอะช่วงนี้พอดีผมได้มานานแล้วนะได้มาไม่แพงเท่าไหร่ครับผมแล้วก็สีแดงฮะ Slash Reaper เห็นไหมฮะมันจะคู่กัน Rising Edge Slash Reaper แต่ว่า Slash Reaper แดงตัวนี้ก่อนหน้านี้มันเป็น วี เอส ใช่ไหมครับ ตอนนี้มาทำเป็น เอ็ม เอส Pro แทนนะฮะ เก้าสี่แปดเก้าเก้า นะฮะ มันต่อกัน เก้าสี่แปดเก้าแปด กับ เก้าสี่แปดเก้าเก้า ถามว่ามีเปอร์เซ็นต์จะ reproduct ไหม ก็มันเป็นรหัส เก้าสี่ ครับ ตามที่ผมเข้าใจก็คือมีเปอร์เซ็นต์จะ reproduct ได้ แต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ เพราะว่ามันเพิ่งออกมาไม่นานเมื่อปีปีก่อนนี้เองครับผมฮะแล้วก็ Slash Reaper แดงใสเป็นโค เอ อาร์ ฮะแล้วก็ตัวล่าสุดเมื่อกี้คือ Slash Reaper ส้มใส อ้าวทำไม Rising Edge ไปไหน <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ Rising Edge ไปไหน ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน สรุปคือตอนนี้มันมีทั้งหมด หก กล่องครับผม มี หก แบบแล้ว ไอ้ Slash Reaper กับ Rising Edge ตัว Rising Edge จะมี สอง Slash Reaper จะมี สี่ ครับผมฮะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณ Hooliye Mini โฟร์ Wheel Drive ครับผม ที่ได้เอื้อเฟื้ออ่า Slash Reaper สีส้มให้มารีวิวกันในวันนี้ อาจจะ แผนได้ไม่หมดเดี๋ยวผมทำภาพนิ่งดีกว่าโอเค สนับสนุนโดย Hooriyeah Mini โฟร์ Wheel Drive Shop สามารถสั่งซื้อสินค้า หรือสั่งจองล่วงหน้าได้หลายช่องทางที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม Hooriyeah Mini โฟร์ Wheel Drive Shop ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ไลน์ ไอ ดี Ben S O B O H O ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร เพื่อนๆอย่าลืมติดตามรับชมกันให้ได้นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน Jookkui Mini โฟร์ Wheel สวัสดีครับ